สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ โอ้เปิดตัวกับเจ้าเดก้า ว้า ไงกรุ๊ป วันนี้ผมอยู่โซนประคำ อำเภอประคำ ทีมงานไหนเอ่ย เลย นี่ ว้า ยืนอยู่บนจอมปลวกเลยครับ จ้อยนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรครับผมตกใจเฉย ทีมงานป๋าตุงโอ้มาไกลมากครับ จากบ้านกรวด มาประคำ เกือบถึงเสิงสางอ่ะ โอ้โห ได้งานไกลมาก ปกตินี่ทีมงานนี้นี่ไม่ค่อยออกจากบ้านกรวดนะ ปีนี้ต้องออกจากบ้านกรวดครับ ไม่รู้ทำไมนะ งานน้อยหรือเปล่า เป็นงานปรับพื้นที่นาครับเอาจอมปลวกไปถมที่ลุ่มครับ ย้ายมาทั้งทีก็เก็บไปสัก1,000 เที่ยวนะ ถ้าย้ายมา200-300 เที่ยวนี่อ้าวเรียบร้อย ไม่น่าคุ้ม ใส่แค่นี้เองจมได้ ของข้างล่างมันเปียกเนาะ มา มีแมคโครคันหนึ่งก็หากินสบายเลยแหละนะ เดือนหนึ่งตักสัก1,000 เที่ยวก็อยู่ได้แล้ว แต่มันเกิน1,000 เที่ยวอยู่แล้วครับ อันนี้ตีแค่ 1,000 เที่ยวต่อเดือน แต่มันเกิน1,000 เที่ยวแน่นอนครับ ตักวันละ100เอาเท่าไหร่อ่ะวันละ100เที่ยวอ่ะ วันละ100เที่ยว เดือนหนึ่งทำงานทุกวัน ก็เท่าไหร่ 3,000 เที่ยว คูณแค่80ค่าตัก นะครับคูณแค่80ราคา อย่างต่ำนะครับ สูงหน่อยก็100ครับ คูณดูครับ 3,000 เที่ยวคูณดูครับ ว่าแมคโครนี่ เงินดีขนาดไหน เนี่ยวิ่งระยะนี้นี่140นี่ทำได้นะ200เที่ยว ต่อวัน อันนี้วิ่งอยู่ แบบ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับหมู่บ้านเลยครับนี่แบบนี้สบายมากสบายใจดีครับถ้าวิ่งตามหมู่บ้านเนี่ย โอ้ ลำบากใจ นักร้องเยอะ <laughs> ควบคุม control โดยจานปอนครับ คนขับแมคโครนี่จ้างไว้เลยเดือนละ 20,000 นะครับ ยังไงก็อยู่ได้ครับ ไหนจะงานชั่วโมงอีกโอ้ งานชั่วโมงก็น่าจะรุ่นนี้ก็น่าจะ 1,800 ถึง 2,000 ได้ครับ โซนนี้ ไป นี่ต้นยางนาหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม น่าจะต้นยางนาครับ มา พี่เนียว แต่ก่อนเล่นร็อกนะครับนี่แต่ขายร็อกทิ้ง วิ่งระยะนี้ ป๋าตุงให้60 บาทครับ เที่ยวละ60ก็ถือว่าได้อยู่ครับ แจ๋วเลย60 บาท แมคโครก็น่าจะอยู่80 บาทแล้วครับ ไป อันนี้มาแค่งานเดียวครับแต่ก็มีคนมาติดต่อเยอะครับ งานงอก ขุดไปด้วยงัดตอไปด้วยครับโอ้ ตรงนี้ก็ได้ข้าวอีกหลายกระสอบเลยครับนี่ตรงนี้ เอาจอมปลวกออกนะครับ เจอของโบราณไหมเนี่ยส่วนใหญ่ จอมปลวกนี่จะมีของโบราณนะ ไหโบราณอะไรเงี้ย นี่ รองไปเรื่อยครับ สโลปไปเรื่อยๆรองไปเรื่อยๆนะครับ บางคนลงมาตักข้างล่างแล้วแหละนะครับ แต่นี้อาศัยสโลปไปเรื่อยๆครับ จอดทำไมอ่ะ หมดที่เทหรือเปล่า ปวดท้องปวดท้อง <laughs> เข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเยอะอยู่ครับ พันไร่นู่นนะ ข้าวกลองทำพิษหรือเปล่า <laughs> ป๋าตุงแกคิดถูกนะแก มาเล่นแมคโครครับ ตอนแรกแกเล่นแค่6ล้อเนาะ หาเงินได้น้อยกว่าแมคโครครับขาย6ล้อออกเลยขาย6ล้อทิ้งเลยครับ เหลือแต่แมคโครแล้วก็แกก็ไปซื้อรถไถมาเพิ่ม ไป แซกผมซื้อ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเสียมิม เสียมิมก็เดินหางานแถวบ้านกรวดนะครับ มีหน้าที่วิ่งหางานนะครับป้อน ทีมงาน นะครับ หมดทางนี้ก็ ไปทางนู้นนะครับ มันต้องมีคนวิ่งหางานนะครับอาชีพนี้ ต้องเก่งนะครับเรื่องหางานเนี่ยต้องเก่งต้อง ดูหน้างานเป็นด้วยนะครับ แต่ประสบการณ์มันสอนมาเยอะครับเสี่ยมิมนี่โอ้ ไม่ธรรมดาครับ เอาคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ประมาณนี้ครับ ย้ายมาไกลขนาดนี้ก็ต้อง กอบโกยไปสัก1,000 เที่ยว ไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่